สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับวันนี้มาด้วยเสียงที่สดใสเพราะว่ามีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับลิซ่าของพวกเราก็นานไม่ได้ทําข่าวนะล่าสุดนี่โอ้โหปังเวอร์กับทรงผมทรงใหม่เปิดเมงครับท่านเธอไปที่ปารีสเพื่อเปิดตัวคอลเลคชั่นของบุนกาลีนะสวมใส่เครื่องประดับสุดหรูชุดเหลืองอารามงามตาแล้วไฮไลท์สาคัญก็คือการเปิดหน้าผากของลิซ่านี่แหละเป็นการเปล่งประกายครั้งยิ่งใหญ่ครับของเธอซึ่งโอ้โหมันดูแปลกหูแปลกตาแล้วก็หลุดไปจากลุคเดิ เดิมที่เราเคยพบกับลิซ่ามาแล้วเนี่ยฮะถ่ายร่วมกับแอมเบอร์คนอื่นนะฮะลิซ่าเราสวยมาแบบโดโดๆดดเลยหลายคนก็บอกโอ้โหน่ารักมากดูมีออร่ามากไม่ใช่แค่ในไทยเรานะครับทั่วโลกครับได้พูดถึงลุคใหม่นี้ของลิซ่าเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์กันว่าคอมเมนต์ชาวโลกวันนี้พูดถึงลิซ่าอย่างไรกันบ้างนี่นะครับเม้นแรกบ,บอกว่าความงามของลิซ่าช่างน่าหลงไหลเธอทําให้ฉันหยุดหายใจเธอดีที่สุดในใจของฉันเมนตต่อมาบอกว่าฉันเกือบจะหัวใจวายเล็กๆหลังจากได้เห็นว่าเธอนั้นสวยแค่ไหนในชุดสี เธอทําให้ฉันรู้สึกว่าเธอเป็นเจ้าหญิงเม้นต์ต่อมากกล่าวว่าฉันหวังว่าเธอจะเลิกทําผมหน้าม้าในการคัมแบ็กครั้งต่อไปเธองดงามได้โดยที่ไม่มีมันนี่เป็นรูปลักษณ์ที่สดใหม่สําหรับเธอนะครับเม้นต์ต่อมามาคอมเมนต์ว่าเห็นด้วยกับการที่เธอจะไม่ไว้ผมหน้าม้าแต่ผมหน้าม้าของเธอนั้นกลายเป็นเครื่องหมายการค้าของเธอหรืออะไรสักอย่างดังนั้นเธออาจจะไม่ทิ้งมันไปตลอดการเช่นเมื่อมีคนคิดถึงลิซ่าต้องนึกถึงเรื่องการเต้นแล้วก็เรื่องของทรงผมของเธอด้วยเม้นต์ต่อมากกล่าวว่าเธอดูสวยมากแม้จะไม่มีผมมมหหนนนนน้้้าาฉััลลกเเธออใุีต่ ล่าวว่าเธอดูอ่อนเยาว์มากฉันเห็นร่องรอยความงามของเธอเมื่อตอนที่เธอยังเป็นเด็กเธอนั้นดูดีเม้นต่อมาครับโอ้ my god พลังที่ไม่มีหน้าม้าของลิซ่านั้นถือว่ายิ่งใหญ่เธอเป็นเทพธทิดาที่งดงามอย่างแน่นอนเม้นต่อมากล่าวว่าเธอไม่มีหน้าม้าเธอเหมือนเป็นเด็กน่ารักมากๆเลยเม้นต่อมากล่าวว่าลิซ่าขี้อายมากและเธอก็ดูน่ารักมากจริงๆเม้นต่อมากล่าวว่าเธอไม่เคยไม่ค่อยจะเปิดเผยหน้าผากของเธอเธอคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เกินไปแต่ตอนนี้ฉันภูมิใจในตัวเธอมากเธอมั่นใจขึ้นมากแล้วและเเเเเธธธธอออออกกกกก็็ดดดดดูีีมมมาาาาหหืนนััับบวว่่่้้งงิิิิ์สสสสทุครรไ สมควรได้รับในที่สุดเม้นต่อมากล่าวว่าไม่สามารถบรรยายได้ว่าันรักลิซ่ามากเม้นต่อมากล่าวสั้นๆว่าหน้าทึ่งเม้นต่อมาครับน้ำตาซึมเลยร้องไห้ฉันดีใจกับเธอมากๆเม้นต่อมาครับลิซ่าไม่มีหน้ามาก็ยังดูสวยอยู่เลยแต่ฉันเห็นความประมาาเล็กน้อยในรอยยิ้มของเธอเราจะรักเธอไม่ว่าเธอจะมีหน้ามาหรือไม่มีหน้ามาก็ตามเม้นต่อมาครับกล่าวว่าในฐานะแฟนครับฉันได้เห็นความจริงที่ว่าตอนนี้เธอเป็นนางแบบแล้วก็ยังเป็นไอดอลด้วยในเวลาเดียวกันเม้นต่อมากล่าวว่าดูเหมือนโรเซ่จะแต่งตัวให้เธอนะหน้าเหมือนตุ๊ เปรียวเสมือนแรงบันดาลใจของฉันเหมือนต่อมารับบางทีบนกาลีอาจจะยอมจ่ายให้ลิซ่าเพราะไม่ให้มีผมหน้ามา้าเธอก็ยังสวยเป๊ะอยู่เลยเหมือนต่อมากล่าวว่าฉันคิดว่าลิซ่าคือโรเซ่เธอดูดีมากโดยไม่ต้องมีหน้ามา้าเหมือนต่อมากล่าวว่าเธอสว่างสวัยดังเทพธิดาสะกดทุกสายตาของบุคคลในงานรวมถึงบิงทั่วโลกพอสอนี้แบ็คพิงเธอสุดยอดจริงๆต่อไปเป็นคอมเมนต์เวียดนามยาวๆนะฮะชาวเวียดนามครั่งมากในลุคนี้ของลิซ่านี่ฮะท่านแรนนี่บอกว่าคืนนี้เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นดังนั้น จะได้เห็นชุดที่น่าตื่นเต้นอีกชุดหนึ่งใช่ไหมทุกคนเม้นต่อมากล่าวว่าสลบแล้วพอลีซ่าเม้นต่อมาครับน่ารักและก็น่ารักในเวลาเดียวกันเม้นต่อมาครับสวยมากยิ้มแบบนี้เสมอเมื่อเจอแฟนๆไม่แปลกใจที่แฟนๆจะรักเธอเม้นต่อมาคราับกล่าวว่ามุนกัลีจะต้องไปหลายร้อยล้านเพื่อหน้าม้าข,ของเธออย่างแน่นอนเม้นต่อมาครับอะไรคือความงามที่อ่อนโยนนี้โอพระเจ้าโปรดเหยียบฉันเม้นต่อมาครับฉันอยากให้เธอแต่งหน้าเข้มกว่านี้อีกนิดเม้นต่อมาเลยบอกว่าแต่งแบบนี้ถือว่าให้เกียรติเม้นต์ี่อมาททึ่่งแลภาพนี้กก็ถูชร์ปัว โลกแล้วในตอนนี้พวกเราชอบในลุคนี้มากนั่นแหละครับก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆบางส่วนนะครับทั่วโลกที่มีต่อผมหน้าม,ม้าของเธออันนี้เป็นปรากฏการณ์จริงๆนะฮะแล้วก็คือเข้ากับชุดสีเหลืองมากนะครับคือมันอรารามงามตาไปหมดว้างานเถอะนะเดี๋ยวก็จะมีรายงานเรื่อยๆเยี่ยกับข่าวของลิซ่าต่อนเนื่องเลยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย